หลังจากที่ได้เป็นข่าวลือกันมานานครับกับมือถือรุ่นแรกของทาง Nothing ในตอนนี้เขาก็ได้เปิดตัวกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ Nothing Phone วัน ครับ โดยในมือถือรุ่นนี้ฮะดีไซน์ของเขาเนี่ยจะมาในรูปแบบของฝาหลังเปลือยนั่นเอง แล้วก็มีดีไซน์ที่หน้าตาคล้ายๆกับมือถืออีกแบรนด์หนึ่งกันอย่างมากๆเลยครับผม ส่วนสเปคจะมีอะไรที่น่าสนใจกันอีกบ้างนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วไปชมพร้อมๆกันเลยครับ กลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Tanutkung กันอีกแล้วในช่วงของการสรุปข่าวนั่นเอง โดยหัวข้อข่าวในวันนี้ครับ เราจะมาสรุปสเปคของเจ้าตัวมือถือที่เป็นมือถือรุ่นแรกของทาง Nothing เลยนั่นเองครับโดย Nothing นี้หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ หรือถ้าใครรู้จักแล้วข้ามตรงนี้ไปก่อนเลยก็ได้นะครับ หรือรอฟังไปพร้อมๆกันก็ได้ครับ โดยเจ้าแบรนด์ Nothing นี้ครับจะเป็นแบรนด์มือถือจริงๆก็เรียกว่าเป็นแบรนด์มือถือซะทีเดียวไหมรอบแรกเขาเปิดตัวออกมาโดยที่ยังไม่ได้จะทำมือถือซะตั้งแต่แรกนะครับเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่เกิดขึ้นมาใหม่เลยดีกว่านะครับโดยผู้บริหารเนี่ยหลายคนต้องรู้จักแน่นอนก็คือคุณคาร์ลเพยนั่นเอง ซึ่งเป็น ซี อี โอ ที่เคยบริหารแบรนด์ OnePlus มาก่อนนั่นเองนะครับผมโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยเป็น ซี อี โอ ของแบรนด์นี้นี่แหละ ต่อมาเขาก็ได้สละตำแหน่งออกไปนะครับแล้วให้คนอื่นมาบริหารแทน จนตอนนี้ OnePlus ก็ไปควบรวมกิจการกันกับ Oppo เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการแบบว่าเอาทีมวิศวกรเนี่ยนะฮะมาช่วยกันทำงานช่วยกันผลิตนั่นเองนะครับผมก็เป็นเรื่องของ OnePlus เข้าไปละตัวคาร์เพยพอหมดหน้าที่ของการดูแล OnePlus ก็แยกตัวออกมานะครับมาเปิดแบรนด์ของตัวเองก็คือชื่อว่า Nothing นั่นเอง โดยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้เปิดตัว Nothing Ear วัน ไป ซึ่งเป็นโดยเป็นหูฟังแบบ True Wireless รุ่นแรกของทางค่ายนั่นเอง โดยตัวนั้นเนี่ยก็มีคุณสมบัติที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยตัวดีไซน์ก็ดูโดดเด่นแตกต่างจากหูฟังหลายๆรุ่นที่เคยทำมาเลยนั่นเองครับตอนนี้ฮะเขาก็ได้เปิดตัวมือถือกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ก็มีลือกันเยอะแยะมากมายเลยว่าจะใช้ชิปตัวนั้นชิปตัวนี้ชิปตัวนู้นนะครับจนสุดท้ายหวยก็มาตกอยู่ที่ตัว เจ็ดเจ็ดแปด จี Plus นั่นเองโอเคเดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องสเปคกันทีละขั้นทีละตอนกันเลยดีกว่านะครับมาเริ่มกันที่ตัวดีไซน์ก่อนเลยดีกว่าตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมๆนะฮะจอเล็กๆจอไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ฝาหลังของเขาเนี่ยเขาจะทำเป็นฝาหลังที่เป็นแบบทรงเปลือยนะครับผมมันก็ไม่ได้เปลือยแบบจริงๆหรอกครับผมแต่มันเป็นแค่ว่าดีไซน์ทำออกมาเหมือนฝาหลังมันเปลือยอยู่นั่นแหละเหมือนได้แบบให้เห็นหน้าตาแผงวงจรหรืออะไรภายใน ซึ่งไอดีไซน์พวกเนี้ยเราก็เคยเห็นกันแล้วนะครับพวกแบรนด์ Xiaomi พวกเอ่อ gaming phone อย่าง Red Magic ที่ตอนนี้ก็ทำกับรุ่นใหม่ๆของเขาเนี่ยนะฮะเราก็ได้เห็นกันแล้วว่าเออดีไซน์หน้าตาเป็นฝาหลังเปลือยมันเป็นยังไงนะครับผมโดยตัว Nothing ของเขาเนี่ยก็ทำให้มาดูโดดเด่นแล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์มากๆเลย สื่อถึงประมาณว่าแบบ nothing อ่ะนะฮะมัน nothing มันไม่มีเลยมันไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็เหมือนกับว่าไม่มีฝาหลังอะไรประมาณนั้นนะครับแต่จริงมันมีนะฮะแค่ดีไซน์มันเหมือนกับไม่มีเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวโมดูลกล้องของเขานะครับจะตัดมาเป็นแนวตรงนะครับผมมีกล้องมาให้ทั้งหมดแค่สองตัวเท่านั้นนะครับเขาไม่ได้ให้เยอะมากเขาบอกว่าไม่อยากให้เยอะบางทีมันเยอะเกินไปมันก็ไม่ได้ มีประโยชน์อะไรนะครับ อันนี้ผมสรุปคร่าวๆ ซึ่งเขาเผยเขาออกพูดออกมาประมาณนี้เลยนะครับเขาเลยทำออกมาแค่ สอง ตัว แล้วก็อัดฟีเจอร์ที่มันแบบเออให้มันครอบคลุมทั้งหมดดีกว่า แทนที่จะใส่กล้องมาเยอะๆหลายๆตัวนะครับ โอเคมาต่อกันเลยฮะ เรื่องสเปคหน้าจอของเขาครับ หรือไม่ว่าจะเป็นมือถือระดับกลางนะครับผม แต่ว่าหน้าจอเนี่ยเขาก็ให้มาเป็น OLED ด้วยนั่นเองฮะ จะเป็น OLED แบบขอบตรงเลย แล้วก็มีการปรับค่าความสว่างเนี่ยสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย nits ด้วยกันเลยฮะ ขนาดจอของเขาจะอยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ค่า touch sampling rate อีก สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ตัวฟีเจอร์ครับก็จะมีค่าความลึกสีที่ สิบ บิต มีรองรับ HDR สิบ Plus แล้วก็ตัวหน้าจอยังครอบทับมาด้วยกระจกที่เป็น Gorilla Glass รุ่นที่ ห้า อีกด้วยครับ ตัวชิปเซตภายในก็ใช้มาเป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี Plus ห้า จี นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็นการอัปเกรดจากตัว เจ็ดเจ็ดแปด จี มีการเพิ่มค่า clock speed ขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีปรับแต่งนู่นนั่นนี่รายละเอียดยิบยิบย่อยๆนั่นเองฮะ แล้วก็พ่วงมาด้วย GPU ที่เป็น Adreno หกสี่สอง แอล ครับ ตัว Storage ครับให้ RAM มาอยู่ที่ แปด กับ สิบสอง กิกะไบต์ เป็นแบบ LPDDR5 แล้วก็ ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เป็นแบบ UFS สามจุดหนึ่ง ครับ แหม ถึงว่าจะเป็นมือถือระดับกลางนะฮะ แต่ว่า ROM กับ RAM เนี่ยก็ให้เป็นแบบเรือธงมาเลยนั่นเอง ก็คือเป็น RAM แบบ LPDDR5 กับ UFS สามจุดหนึ่ง เลยนั่นเอง ก็อ่านเขียนข้อมูล เปิดโปรแกรมรวดเร็วสะใจอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ตัวระบบปฏิบัติการครับ ก็ให้มาเป็น Android สิบสอง ครอบทับมาด้วย Nothing OS นั่นเองฮะ ซึ่งเป็น OS ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเองครับ OS เขาจะเน้นเรื่องความมินิมอลฮะ เป็นลายแบบลายจุดๆๆๆแล้วก็เป็นแบบไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะมากมายฮะ เป็นลายแบบเรียบๆนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยเปิดเป็นตัว Launcher ให้โหลดกันทางอ่า Google Play Store กันแล้ว หลายคนน่าจะได้ลองไปใช้งานกันแล้วแหละนะครับ ซึ่งผมก็เคยอยากลองแต่ว่ามันไม่มีในเครื่องผมณตอนนั้นฮะ ก็เลยไม่ได้ลอง <laughs> โอเคครับ มาเรื่องของกล้องหลังกันบ้างครับผม โดยกล้องหลังนั้นฮะ เลนส์หลักเนี่ยจะให้ความละเอียดไปอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล f-stop หนึ่งจุดแปดแปด ใช้เซ็นเซอร์เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่ยอดนิยมณตอนนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มมีแบบหลายรุ่นหลาย segment เอาไปใช้งานกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วแหละนะฮะ แล้วก็ระบบกันสั่นครับ ตัวรุ่นนี้มันน่าสนใจตรงที่มันมีกันสั่นแบบ OIS กับ EIS ทำงานควบคู่กันไปด้วย จะช่วยเพิ่มเรื่องการทำให้ภาพมันนิ่งเนี่ยเยอะมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง แล้วก็ตัว Ultra Wide ครับให้ความละเอียดไปอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นกัน f-stop อยู่ที่ สองจุดสอง มีมุมกว้างในการถ่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ องศา ใช้เซ็นเซอร์เป็น Samsung เจ เอ็น วัน หรือ Samsung ISOCELL เจ เอ็น วัน นั่นเองครับ ตัวกล้องหน้าให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล f-stop สองจุดห้า ใช้เซ็นเซอร์เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่เจ็ดหนึ่ง นั่นเอง แล้วก็ตัวระบบเสียงครับก็ยังให้มาเป็นลำโพงคู่อีกด้วยฮะ Dual Stereo Speakers แถมยังรองรับตัว Dolby Atmos ด้วยนั่นเองครับ ตัวระบบเชื่อมต่อครับผมก็จะให้มาเป็น ห้าจี Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุด จุดสอง จี พี เอส เอ็น เอฟ ซี แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็น ยู เอส บี Type C นั่นเองครับ แล้วก็การสแกนลายนิ้วมือก็อยู่ที่ใต้หน้าจอนั่นเอง แล้วก็มีระบบการกันน้ำระดับ ไอ พี ห้าสิบสาม ด้วยก็คือกันน้ำกันฝุ่นแบบกระเซ็นใส่เท่านั้นนะฮะ ไม่ได้การแบบว่าจมเอาไปแบบดำน้ำได้ไปจมน้ำตกน้ำได้นะครับ ไม่ได้ถึงขนาดนั้น ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ รองรับ Fast Charge อยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ Wireless Charge อีก สิบห้า วัตต์ และ Reverse Wireless Charge อีก ห้า วัตต์ด้วยกันครับ โดยภายในกล่องนั้นเขาไม่ได้แถมที่ชาร์จมาให้นะครับผมมาแค่ตัวโทรศัพท์กับตัวสายชาร์จธรรมดาเท่านั้นเอง ตัวสีที่วางจำหน่ายจะมี สอง สีด้วยกันคือสีดำกับสีขาวนั่นเองฮะ สวยทั้ง สอง สีเลยนั่นเองครับ แล้วก็ในเรื่องของราคาครับผมรุ่น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท รุ่น RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท รุ่น RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปอนด์หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยตัวรุ่น RAM สิบสอง เนี่ยเดี๋ยวจะตามมาทีหลังครับผม โดยรุ่นนี้ครับจะเริ่มวางจำหน่ายเนี่ยระวางขายจริงนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปครับ แล้วก็ภายในไทยครับก็ตอนนี้เนี่ยได้มีเปิดสั่งจองกันแล้วนะครับผมซึ่งของก็น่าจะหมดแล้วจากที่ตามๆข่าวกันมานะครับแบบประมาณว่า pre-order เต็มแล้วอะนะฮะถือว่าเร็วมากๆเลย โดยในไทยครับจะเอารุ่น RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก มาวางจำหน่ายครับโดยราคาเปิดตัวของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับแล้วก็จะเริ่มวางขายจริง หนึ่ง สิงหาคมนี้ที่ Lazada นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับการสรุปสเปคของเจ้าตัว Nothing Phone วัน นะครับผมจะอ่านยังไงก็ได้ฮะ Nothing Phone วัน Nothing Phone วัน แล้วแต่จะอ่านนะครับหรือ Nothing Phone เฉยๆก็ได้นะฮะซึ่งไอตัว one เนี่ยเขามีใส่วงเล็บด้วยนะครับก็ไม่รู้จะสื่อยังไงนะคะแต่ว่ามันก็ดูมีเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองนะครับแล้วก็ผมลืมบอกอย่างหนึ่งโดยตัวฝาหลังของเขาเนี่ยเขาจะมีหลอด แอล อี ดี ด้วยนะครับผมที่แสดงสีไฟออกมา ตรงกลางของฝาหลังตรงกล้องนะฮะมีแบบว่ามีเล่นลวดลายของเขาเนี่ยสวยงามมากเรื่องไฟพวกเนี้ยมันจะเป็นไฟแบบช่วยในเรื่องของการดูการแจ้งเตือนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่าง ซึ่งเราสามารถที่จะไปเซตค่าผ่านตัวหน้าตั้งค่าของเขาเองได้ด้วยนะครับผมมันมีให้ตั้งค่าได้อยู่ใครที่กำลังสั่งไปแล้วนะครับก็น่าจะใกล้ถึงเวลาที่จะต้องส่งเครื่องกันแล้วแหละนะฮะก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับซึ่งผมคงอาจจะไม่ได้ซื้อมาให้ดูนะครับงบไม่มีนะฮะแต่ถ้า Nothing มาเห็นก็สามารถที่จะส่งมาให้ทดสอบการใช้งานได้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันให้ด้วยแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ